สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวช่างโมทย์จะพา มา ต่อใบขับขี่ว่าเราจะเตรียมตัวแบบไหนนะครับ ก็เราก็มาที่กรมขนส่งเลยนะครับกรมขนส่ง เราก็มีหนึ่งมีใบรับรองแพทย์นะครับ แล้วก็ใบขับขี่ ไอตัวเดิมนะครับ บัตรประชาชนนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็เดินมาได้เลย ส่วนไอใบรับรองแพทย์เราก็ ก็ก็บอกอยู่นะครับว่าใบรับรองแพทย์คือเอากับแพทย์นะครับ ก็ ไปเอาไปขอกับใบรับรองแพทย์กับแพทย์นะครับ หรือคลินิกที่มีแพทย์นะครับ อันนี้ที่ชนแดนนะครับ ชนแดนขนส่งชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ไปต่อได้ที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าต่อต่อที่ไหนก็ได้หมดนะครับ ใบขับขี่นะครับ ก็ได้ใบรับรองแพทย์แล้วเราก็ไปยื่นนะครับชั้นสองชั้นชั้นสองนะครับชั้นสอง ของแต่ละอำเภอแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เราสอบถามได้นะครับ สอบถาม จากเจ้าหน้าที่ได้นะครับ สอบถามได้เลย แล้วเรา กดบัตรคิวนะครับ กดบัตรคิวแล้วก็นั่งรอนะครับ นั่งรอคิวนะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกนะครับ ว่า ถึงคิวไหนแล้วนะครับ ก็นั่งรอนะครับ รอดู ดูคนอื่นที่มาต่อใบขับขี่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องมาวัด สายตาก่อนนะครับอันนี้วันนี้ผมก็ได้พาภรรยามานี่ภรรยาผม เก่งมากนะครับ อันนี้เขาให้วัดสายตานะครับ ก็ว่าวัดสี สีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับ ให้ตอบให้ถูกแค่นั้นเองนะครับสามครั้งนะครับ อันนี้ก็นั่งรอนะครับ ดูว่าแฟนผมก็สั่นนะครับ สั่นไม่เคยมานะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาต่อนะครับ จากไอ จากไอชั่วคราวหรือหนึ่งปีนะครับ มาเป็นห้าปีนะครับ ก็ครั้งแรกก็ก็ตื่นเต้นหน่อยนะครับ แล้วก็นั่งรอนะครับ พอเจ้าหน้าที่เดินมานะครับ หัวใจก็เต้นตุ๊บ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 เลยนะครับภรรยาผมนะครับ <laughs> หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บเลยนะครับ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นวัดสายตาสีเหลืองสีแดง สีเขียวนะครับ ก็สีเหลืองนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะสลับกันนะครับ ปิดตาข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็วัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ปิดตา อ่าข้างเดียวนะครับ ข้างเดียวแล้วก็สลับกันนะครับอันนี้ถือว่าผ่านโอ้เก่งเก่ง เก่งเก่ง <laughs> อันนี้ถือว่าเก่งนะครับ คือว่าวัดสายตาว่าให้เรารู้สัญญาณไฟเหลืองไฟแดงไฟเขียวนะครับ ให้เรารู้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะ วัดความเร็วหรือเหยียบเบรกนะครับ ความเร็วเรา ภรรยาผมก็ตื่นเต้นปื๊ดทีแรกก็ไม่ผ่านนะครับชนก่อนแดงก่อนแล้วก็เหยียบไม่ทันนะครับ ขึ้นแดง ทีนี้ รอบสองได้ผ่านนะครับ ผ่านโอ้เก่งเก่งเก่งอีกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็มาวัดไอ้อะไรนะ ไอ้ต่อมาก็วัดไหวพริบนะครับไหวพริบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคืออยู่หน้าจอนะครับหน้าจอนั่งอยู่ตรงกลางแล้วมองไปข้างหน้านะครับมองข้างหน้าเราจะมีปุ่มสีขาวสีสีขาวอยู่ซ้ายขวานะครับ ถ้าถ้าสีขาวอยู่ด้านซ้ายเราก็กดปุ่มด้านซ้ายนะครับ สีขาวอยู่ด้านขวาเราก็กดปุ่มด้านขวานะครับถ้าผ่านก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ส่วนแฟนผมก็ผ่านฉลุยเลยนะครับ ยิ้มเปื้อยิ้มเป้ยเลย ขั้นตอนสุดท้ายในการทดสอบนะครับทีนี้ก็นั่งรอแล้วก็มาถ่ายบัตรนะครับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปแล้วก็ทำบัตรนะครับ ก็ถ่ายรูปทำบัตรนะ ก็ รอนะครับก็เจ้าหน้าที่จะบอกว่าเราเสียค่าบริการนะครับเสียค่าบริการคือปีละร้อยนะครับปีละร้อย อ่าได้ห้าปีนะครับห้าปีก็ห้าร้อยกับค่าเอกสารอีกห้าบาทนะก็ร้อยห้าบาทนะครับก็ ก็ เท่านี้นะครับก็ใบขับขี่รถยนต์นะครับใบขับขี่รถยนต์แล้วแต่นะครับว่าประเภทไหนนะครับอันนี้ รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับผมก็นั่งรอนะครับนั่งรออยู่ รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับถ้า รถเครื่องหรือรถไอประเภทสองหรือ ประเภทสามหรือสี่ก็แล้วแต่อีกตังแล้วแต่ราคาหนึ่งนะครับปีละเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วแต่จะเขาจะแจ้งมานะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปถ้า รูปเราไม่สวย ออกมาไม่สวยเราก็บอกเจ้าหน้าที่ให้ถ่ายใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้อีกนาน ตั้งห้าปีเลยนะครับถึงจะได้มาต่ออีกทีนึงนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ นั่งรอนั่งรอ นั่งรอเจ้าหน้าที่ทำบัตรให้นะครับนั่งรอเจ้าหน้าที่ทำบัตรให้ไม่นานนะครับประมาณ เอ่อรวม ที่มาขนส่งก็ประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ชั่วโมงนึงนะครับเบ็ดเสร็จนะครับก็เสร็จแล้วก็ลงมานะครับก็กลับบ้านได้นะครับทีนี้ค่า พามาต่อใบขับขี่นะครับต้องเลี้ยงกาแฟนะครับ ภรรยาผมต้องเลี้ยงกาแฟผมนะครับ แก้วหนึ่งนะครับค่าพามานะครับ <laughs> ค่าพามาค่า ร้านกาแฟนะครับร้านชนแดนร้านขาประจำนะครับกินประจำอันนี้อร่อยมากนะครับอร่อยมากนะครับก็ใครที่มาชนแดนหรือคนชนแดนก็แวะชิมได้นะครับก็ ไม่แพงนะครับไม่แพง ก็แก้วละสี่สิบบาทนะครับแก้วละสี่สิบบาทนะครับอร่อยมากเลยนะครับก็คลิปนี้ผมก็จบลงแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ